สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ดีเจแบงค์และดีเจเบียร์ครับและนี่คือรายการ ห้อง
ห้องเลือดเอ้ย
เชือด
ว่าไงวัยรุ่นจัดไป ว่าไงวัยรุ่นจัดไป ว่าไงวัยรุ่นจัดไป
ตอนนี้
ฮะ
ทุกท่านกำลังเข้าสู่รายการห้องเชือดกับเราสองคนนะครับ
ครับ เดี๋ยวเราจะมารู้กันว่าใครจะถูกเชือดใครจะไม่ถูกเชือดเดี๋ยวตามดูกัน
ครับ
เราจะมีเกมมาให้พี่สองคนเล่นกันครับ จะเป็นเกมที่ล้วงมือลงไปในกล่องปริศนาที่เราจะใส่ของบางอย่างให้พวกพี่ได้ลองสัมผัสและจับต้องกันดู
เกมแรกของเราก็คือจะมีกล่องกล่องหนึ่งเอามาตั้งให้เรา
มี กล่องปริศนากล่องหนึ่ง
แล้ว ให้เราล้วง
ให้เราล้วงอุ้ย
เฮ้ย
คือไม่อยากล้วงกล่องอะแต่อยากล้วงเธอ
อ๋ออะไร
ได้เปล่า ล้วงเธอได้เปล่า
พร้อมแล้ว
ฮะหลับตาด้วยไหมตอนหันน่ะ
โอเค หันได้แล้ว
ฮะ
หันมาได้แล้วให้ทีมงานบอกทีมงานจะให้ใครล้วงก่อน
ฮะ
เป่ายิงฉุบดีกว่า
อ๋อเป่ายิงฉุบนะฮะเป่ายิงฉุบใครแพ้วะ
นี่ไงนี่ไงค้อนทุบกระดาษกระดาษแบนแกแพ้
อย่างเงี้ย
<laughs> เอาเลยไหม
ระวังมันดิ้นนะครับ
ระวังมันดิ้น หายแล้ว <laughs> เฮ้ยมันคืออะไรช่วยเกริ่นหน่อยได้ไหมอะเผื่อแบบแพ้เผื่อจะสาวแตกเลยนะอะไรอย่างเงี้ยกรี๊ด
เออ
ตายแล้วกู
เป็นของที่อยู่ในน้ำ
เย็น
เป็นของที่อยู่ในน้ำ
แมงกะพรุน
หุยแม่งก็น่ากลัวว่ะ
เออ
<laughs> เฮ้ยทำไมกูต้องคนแรก ไปแล้วนะเฮ้ยมันจะงับไปวะ อย่าหัวเราะดิให้ทำอะไรอีกไหม
ล้วงเข้าไปลึกๆบี
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ แม่งเย็นเดี๋ยว
บ
อย่าเพิ่งเสียงดัง
บี บใครคิดว่าไม่สำคัญ
ให้จับแล้วบิดไอ้ทีมงานมันจะหัวเราะทำไมวะ
บีบ
แกก็อย่าร้องเพลงกูรำคาญ
มันเป็นยังไงคุณก็บอก
มันเป็นน้ำมันเป็นหยุยหยุย
หยุยหยุยน้ำน้ำเป็นยังไงอีกเอา
น้ำ
แรงมาที่แรงมาดิแรงมา
เฮ้ยพยายามเฮ้ยมันเป็นผลึกเว้ยเฮ้ยผมรู้แล้วว่ะ เฮ้ย
โอเค
มาถึงตอนนี้ดีเจเบียร์ครับถ้าพร้อมแล้วเริ่มครับ
เราจะไม่มองกล่อง
มัน
แต่เรา
ล้วงไปเลย
จะมองเธอ
ห้ามโกงห้ามโกง
เราจะมองเธอ
มองกล้องมองกล้อง
เราจะมองเธอ
ทีมงานยังไงบ้างต้องล้วงขนาดไหนอะไรยังไง อย่า <laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
บอกความรู้สึกหน่อยค่ะมันเป็นยังไง
เออ
มันเป็นแบบหยุยๆมันเป็นน้ำน้ำ
เฮ้ยอย่า
แล้วก็มันก็เย็นเย็น
เออ
แล้วก็มันก็ฟินฟิน
โอ้โหลีลาเยอะมากเลยอะ ตายแล้วอันนี้เรียบร้อยเลย เรียบร้อย
ครับ
ขอตอบว่า
แมงกะพรุน
แมงกะพรุน มาแล้ว
อ่า
<laughs> ตลกว่ะ
ครั้งนี้ใครจะเริ่มก่อนพี่เบียร์ไหม
เอานี่ผมเริ่มไปแล้วครั้งแรกตอนนี้ก็ตาคุณเบียร์แล้ว
เออ ผมยอมเสียสละนะครับเพราะว่าดีเจเบียร์เป็นคนที่ชอบเสียสละเพื่อคนอื่นมากๆนะครับ
อ่ะเอาสักทีเอาสักทีคนแถวนี้จะอ้วกแตกอยู่แล้ว ล้วงกล่อง <laughs> ชอบเหลือเกินอธิบายหน่อยสิ เวลาผ่านไปแล้วอย่างรวดเร็ว
โอ้ย อันนี้มันจะบอกว่าคือแบบ คือจับของตัวเองก็บ่อยอยู่นะ ก็
เอาเวลาใกล้หมดแล้ว
ฮะ
หมดเวลาครับ หมดเวลาครับ
โอ้
อันเนี้ยคือผมแบบ คือเอาตรงปะ
เออเอาตรงๆ
คือ เวลาตื่นเช้ามาเนี่ย ก็มักจะจับแบบเนี้ยบ่อย
อันเนี้ยเหรอ
นะอ่ะดีเจแบงค์ต่อเลยครับ
ตาผมแล้วนะถ้าพร้อมแล้วไป ล้วงเว้ย
<laughs> เป็นไงชอบจับเหมือนกันนะดิ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
เฮ้ย
แหมยากจังเลยอ่ะทีมงานมันยากอ่ะโอ้ย
แหม แล้วมันยากเนาะเป็นไงฟินป่ะ
นี่ ไม่ โอ้โห
น่าจะฟินอยู่นะ
สุดยอดเลยอ่ะ อ๋อ
เอ้
หมดเวลาแล้วเหรอโอ้โห
ยเสียว เป็นไงล่ะ
ยากอ่ะนี่
เป็นไง คุณเป็นเหมือนผมป่ะตอนเช้าๆอ่ะ
เป็ น ไปจับอะไรมาว่ากูอยากรู้จังเบียร์จับอะไรมาเช้าๆอ่ะ
ฮะ เอาผมไม่ไปยุ่งกับคนอื่นหรอก
อ๋อเหรอ
ผมยุ่งกับของตัวเองนี่แหละ
มันโคตรยากเลย
เดี๋ยวตอบพร้อมกันเลย
ตอบพร้อมกันนะโอเคได้ไม่กลัวตอบผิด
โอเค เออ
1 2 3เงาะ
เงาะโรงเรียน
มีโรงเรียนด้วยเหรอ
เอา
อุ้ยทั้งโรงเรียนเลยเหรอ
เราต้องสร้างความแตกต่าง
เงาะ
เราเป็นเงาะอย่างเดียวไม่ได้เราจะต้องเงาะโรงเรียน
เงาะ ไม่ใช่เงาะป่าด้วยอ๋อนี่เป็นเงาะโรงเรียน
ใช่ คุณ
ปัสนี กล่องนี้กล่องที่3ถ้าพร้อมแล้วตาผมเนาะใช่ไหมไปเลยไหม ใบ้อะไรหน่อยไหมทีมงานคุณช่วยบอกอะไรผมหน่อยมันคืออะไรนะใบ้หน่อย
มันหยุ่ยๆครับผม
หยุยหยุยอีกแล้ว
หยุยหยุย
เอาแล้วเว้ยเฮ้ย
มาจากนอกโลก
มาจากนอกโลกด้วย
มาจากนอกโลก
นี่ไม่กลัวนี่ไม่เคยกลัวเลยนะเนี่ยกลัวเหรอ
อ่ะฮะไม่กลัวโอ
เดี๋ยวรู้กันพร้อมแล้วไป
้ย เป็นไง เป็นไงล่ะเธอ
อะไรวะ เฮ้ย
เป็นไงล่ะเธอ ปื้อมั้ง
เดี๋ยวก่อน
ปันปื้อมั้ง บอกความรู้สึกเวลาแบบว่าเอามือล้วงเข้าไปข้างในแล้วมันรู้สึกปันผือบอกเลยบอกเลยแรงเลยแรงเล
หมดเวลาครับจะไม่พูด
ย หมดเวลาหมดเวลาออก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 
จะไม่พูดอะไรทั้งนั้น
ปันผือ
ไม่พูด
ถึงดาบผมแล้วนะ
<laughs> เชิญ
<laughs> อยากรู้ว่าที่ลวงไปนั้นมันจะ
มัน
อันใหญ่หรือว่าอันเท่าแตด
ห้ามมองนะ ห้ามมอง
โอ้
หมดเวลาครับหมดเวลาครับผม
ย อะไรวะ
เอ้า
เดี๋ยว มันเหมือนเราจับอันนั้นอะ
ไม่รู้
เดี๋ยวนะคุณรู้ปะ
รู้ดิ
ฮะ
มันคือเยลลี่ เยลลี่ปกตินี่แหละ
มันคือเส้นก๋วยจั๊บ
จริง
3 2
เส้นก๋วยจั๊บ
เยลลี่
เส้นก๋วยจั๊บ
เยลลี่อะไรคะ
เยลลี่ก็เยลลี่ไง เยลลี่อะไรถามได้ โอเคมา
หันมา
พี่เบียร์
คำใบ้ชิ้นนี้ชิ้นใหญ่
ชิ้นใหญ่
คำใบ้ชิ้นนี้ไม่ได้อันเท่าแต่
ชิ้นใหญ่เหรอมันน่ากลัวไหมมันน่ากลัวไหม
ชิ้นใหญ่
เป็นปีศาจนะครับ
โอ้อย่าไปถามมันเลยวะ
เขาบอกว่าปีศาจ
เราไม่ควรถามเขาเลย
มีคนที่เป็นปีศาจมากกว่าเราอีกเหรอใครก่อน
เธอ
เหรอ
ด้วยวะ
หนึ่งสอง
เมื่อกี้ผมก่อนแล้วไง20 วิของใหญ่ เฮ้ยอย่ามองซะฮะไม่ได้เลยนะฮะ หมดเวลาแล้วมั้ง
อะไรอะ
อย่ามอง
ไอ้ไรวะ ต้อง ไอ้ไรวะนี่
หมดเวลาครับ
หมดเวลา อ้าวแล้วเว้ย ไหนลองบอกหน่อยดิ
ไม่รู้ คือรู้แต่ว่านิ่มๆสัมผัสได้แต่นิ่มๆ
หรอของใหญ่เหรอ เอามาแหมผมอยากรู้อ่ะล้วงเลยไม่ต้องกลัว
ไม่รู้เลยอะ
ไป
ไอ้ไรวะ
อะไรวะ
มันคืออะไรวะมันแบบ คือ
เฮ้ย
ไอเนี้ยไม่สามารถเดาได้เลยอะเพราะว่า
มันเปียกด้วยนะ
ไม้เปียกจากอะไรอันเก่าไม้หรอ เปียกจากไออันเก่าวันที่มีน้ำมัน
อะไรของมัน
หมดเวลาครับ
จริงๆอันเนี้ยไม่เปียกนะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเติ้ลนั้นหลวงเข้าไปข้างในมันจะเปียก
อะไรของมันวะ เออมันคืออะไร
คือมันก็
รู้ละรู้ละ
รู้แล้ว รู้ไปหมดฮัลโหล รู้อะไรเยอะแยะ
เฮ้ยรู้ละรู้ละ
ฮะรู้จริง
เออ ว่าอะไร มันเป็นเหมือนเป็นผ้านะ ผ้านะ
พานั่นแหละแต่ว่าพาอะไร
ผ้าเอายังอ่ะ
ตุ๊กตายางผ้า
หมวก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 
ตุ๊กตายางผ้า
โอ้โหมีรายละเอียด
ตุ๊กตา
มันเป็นหมวกอะที่ใส่แบบ แฟนซีอะหมวกแฟนซี
ใส่ยังไงคะ
อ้าวก็ใส่ที่หัวดิ
แบบรูปร่างมันเป็นยังไงเป็นหมวกไง
เป็นหมวกจะเห็นไหมล่ะเอ้ยนี่ก็ถามแปลกเว้ยเฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะผมถามก่อนนี่มีใครตอบถูกชนะหรือแพ้อะไรยังไงบ้างไหมสรุปคะแนนมีไหม
เหมือนจะมีคนนำอยู่คน
อุ้ยตายแล้ว ไม่รู้เหมือนกันอันนี้ตามผมเลยนะใจร้อนใจร้อน
ใจร้อน
เอาเลยฮะมันคืออะไรใบ้หน่อยสิ
เป็นสัตว์ใหญ่
สัตว์ใหญ่ไม่น่าไปถามเลยอะ
ว่าแล้
ไป
ว เซี่ยวแทนเลยอ่ะ เซี่ยวแทนเลยอย่าว่าเราดังว่าเราเบาๆเดี๋ยวกูต่อสู้รู้ ว่าเราเบาๆ
หมดเวลาครับ
20 วิหมดเวลา
ไม่พูดไม่พูดจุ๊จุ๊จุ๊
ถึงเวลาที่ดีเจเบียร์จะล้วงแล้ว
มา อันนี้ยากที่สุดเลย
อันสุดท้าย
<laughs> เอาเลยเว้ย หมดเวลายัง
เป็นไงคะ
อุ้ย เป็นยังไงอ่ะ
มันอยู
หมดเวลาครั่บ
หมดฮะ โอ้ กระดาษผม
คือเหมือนแบบเหมือนกับที่เราค่ายที่อยู่ที่ร้านเราเลยอ่ะ มีความรู้สึกอ่ะคือแบบว่าคือจับบอยไง
จับบอยด้วย
จับบอย
จับบอยต้มเองเลยไหม
ต้มเอง
อ่ะตอบ เม็ดไข่มุกอ่ะในชาไข่มุกอ่ะเอ
บุกกับบุกอะบุกที่ใส่อยู่ใน
อ ก็เม็ดชาไข่มุกอ่ะ
ชาไข่มุกอะมันเป็นมุกก็คือชาเม็ดบุกอะ เป็น feel ประมาณนั้นอะเป็นแบบเยลลี่บุกอะ
เอาละครับคุณผู้ชมครับ
<laughs>
อุ้ยยากว่ะมันก็ทั้งยากทั้งง่ายมันก็ปนกันไม่รู้จะถูกหรือเปล่านะสิ
แต่ว่ามีความรู้สึกนะฮะว่า
เอายังไง ครับ
คือผมก็ไม่ค่อยมั่นใจเนาะนะฮะไม่ค่อยมั่นใจ อย่างอื่นมั่นใจหมดยกเว้นประมาณสัก2ข้อที่แบบรู้สึกว่ามันแบบลังเลลังเลนะฮะแต่ว่ามีความรู้สึกว่าคือมันมีอยู่ข้อหนึ่งที่ตอบไปได้ยังไงโอ้
เพื่อนๆก็น่าจะเห็นอยู่แล้วก็ดูอยู่เฮ้ยแต่เราไม่รู้จริงนะเนี่ย
คือแบบ
เฉลยข้อที่หนึ่งนะครับ
ครับเฉลยข้อที่หนึ่ง
ข้อที่หนึ่ง
เมื่อกี้
ของสิ่งนั้น
พี่สองคนบอกไว้ว่ามันคือ
แมงกะพรุน
ใช่ไหมตัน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 
ว้าวถูกต้อง
เฮ้ยอ๋อใช่อันนี้เรารู้
แมงกะพรุน เมื่อสักครู่นี้เราได้ล้วงแมงกะพรุนไปแล้วเราก็จับว่าหยุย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 เดี๋ยวหลังจากนี้นะฮะให้ทีมงานนำนี้ไปต้มกินได้นะครับ
เฮ้ยแต่มันหยึกหยืยมากเลยนะ ข้อที่สอง เฉลยครับ
เดี๋ยวนะแล้วตอบว่าอะไรวะข้อที่สองเนี่ย
เงาะ
เออเงาะอ่ะเงาะเงาะเงาะโรงเรียน
โอ้
เนี่ย
ถูกเงาะนี่ไง
มันเป็นความรู้สึกที่คุ้นมือ
จับ ทุกวันเลยทุกเช้าเลย
จับทุกเช้า
เฮ้ยถามจริง
ทุกวัน
เงาะใช่ไหมอันนั้นน่ะ ลูกเงาะ ที่จับทุกเช้าคือลูกเงาะมั่นใจนะ
เออ มันเป็น feeling เดียวกันเลยอ่ะเนี่ย
เฮ้ยไม่ใช่ละ
มันจะฟินหน่อยนะคุณบอกว่าอะไร
โอเค เยล
เยลลี่
ลี่
พี่บอกว่าอะไร
เส้นก๋วยจั๊บ
ใช่ เรามาดูกัน
เออ
เออว่ะอันนี้สงสัย
เดี๋ยว
มันคือเจลลดไข้ครับ
แม่เจียวหลดใครอะไรพันนี่วะ
อ๋อเหรอ
นี่เหรอ
อ๋อเออว่า
คือไม่เคยเห็นปกติเคยเห็นแต่เจียวหลดไข่ที่เป็นแบบว่าแผ่นๆแล้วก็แบบแฉแข้งแล้วก็มาโปะหน้าโปะหน้าผาก
เออว่า อ๋อ
แต่นี่คืออะไร
เยลลี่
กินไม่ได้ใช่ไหม
เยลลี่ เยลลี่
เออ
เยลลี่ถูกไหมอย่างงี้
ไม่ถูกค่ะ
ได้ใครได้คะแนนนะ
ไม่ถูกด้วย
ไม่มีใครได้ค่ะ
ไม่มีใครได้ครับ
เวรของกรรม
เวรกรรมใช่ไหม
ต่อไปข้อที่สี่
ข้อที่สี่ อ่ะ
มันคิดอะไรอยู่วะในจิตใต้สำนึกในต่อมกับสมองเราเนี่ย
ตอบว่าอะไร ตอบว่าอะไร
ตุ๊กตายางผ้า
ตุ๊กตายางผ้าผมตอบไปว่าหมวกมันคือหมวก เอานี่เฮ้ยตอบถูกว่ะ <laughs> นี่เอาหมวกไหมหมวก
ก็มันมียางอยู่ตรงนี้ดูที่ทั้งหัว
ว่ะ ไม่ชีไม่มีเดี๋ยวก่อนทีมงานผมตอบว่าหมวก
ฮะ เนี่ยจับโดนตรงเนี้ย คุณเห็นไหมมันเป็นยางๆเนี่ย
อ๋อ หมวกเด็กใส่ไงน่ารักน่ารักอ่ะโอ้ยตอบถูกโอ้ยเอ้ยเอ้ย
ข้อห้า
และข้อสุดท้าย
ตอบอะไรนะ
ผมตอบไอ้เม็ดชาไข่มุกอ่ะ คำตอบคือ
นี่
เจลลี่แบร์
เจลลี่แบร์เอาไปแช่น้ำ
อ้าว ว่ะโทษนะ
แล้วมันก็เลยเป็นแบบนี้ทำให้เราเข้าใจผิดว่ามันคือไข่มุกอันดามัน
ว่า ผมก็ตอบไปว่าชาไข่
มันคือบุก
เม็ดก็ไม่ใช่เนาะอันนี้ก็ไม่ใช่เราก็ไม่ใช่คุณผู้ชมครับแล้วก็เป็นที่ทราบกันนะครับว่าเทปแรกนะครับรายการห้องเชือดวันนี้นะครับเราก็ได้รู้ว่าใครที่แบบว่าโดนเชือด
เออ
<laughs> หวายเยาะเย้ยหน่อยดีกว่าว่าน่าสงสารจังเลยอ่ะเดี๋ยวต้องโดนทำโทษอ้ายตายแล้วตายแล้ว
บทลงโทษในคลิปนี้ก็คือ
ครับ
การบีบแป้งใส่คนที่แพ้ครับผม
โอ้โห อย่าโกรธกันเอาแบบสุดๆไปเลยใช่ไหม
สุดๆไปเลยค่ะ
อันนี้คือใช้ให้หมดเลยเหรอฮะ
แล้วแต่พี่แบงค์
การทีมงานช่วยคนหนึ่งหนึ่งคนคุณผู้ชมครับที่ดูรายการนี้อยู่นะครับผมดีเจแบงค์ก็ต้องทำหน้าที่ในการที่จะลงโทษดีเจเบียร์
นี่น้องคุณนะคานตามมาเลยนะ
ทีมงาน คุณไม่ต้องคุณแบมือเฉยๆ
คือแบบผมตามคาน
เอางี้ขออนุญาตผมมันจะเป็นคนกะส่วนในการบทลงโทษแต่อันนี้ก็ต้องแล้วแต่น้องเขาว่าเขาจะยังไง เราก็ไม่ คือไม่รู้ไงเราก็ทำหน้าที่บีบ
บอก
บีบอย่างเดียวแต่ก็เนี่ยไม่ได้เยอะนะมันมี3กระป๋อง
อยู่ลานเคลฟมันเราทำบีแป้งอยู่เหลวทุกวัน
ขออะไรนะเอาเต็มหน้าเลยเอาแล้วแต่เธอ1 2 3เริ่มเลยครับผม โอ้ หน้าผงหน้าผากอ่ะ โอ้ยรักกันเนาะนี่แป้งตรงโต๊ะด้วยแป้งเสียดาย แป้ง โอ้ผมมาก็ทำสวยเนาะโอ้โห
ผมตื่นตี 5เพื่อจะมาตื่นมาอดหลับอดนอน
หลับตาหลับตา หลับตาหลับตา นานๆทีโอ้โห น่ารักอ่ะ
ผมจัดรายการ
หลับตาอย่าเพิ่งพูดอย่าเพิ่งพูด
เหยียดแหมมแล้วมันเด็ดมันเย็นนะพี่น้องก็เอาเข้าไป
โอ้โหเสียดายแป้งเนาะ
หน้าลอยคอหน่อยไหมคะ
อุ้ย เราไม่ได้พูดเราไม่ได้แสดงความคิดเห็นเลยคอหน่อย
คือ มีปัญหาอะไรกับกูมานานไหมนี่ถามจริงคือถามจริงว่าเติ้ลมีปัญหาอะไรกับผมมาตั้งแต่ชาติปางได้ไหม
ไม่ใช่ เมื่อกี้กูเลยนะเฮ้ยสงสัยมันโกรธเราอะหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะเอาหุ่นปูนปั้นเนี่ยไปตั้งที่หน้าลูกทุ่งเน็ตเวิร์กเอาไปตั้งให้มันตระหง่านงดงามคุณผู้ชมครับเดี๋ยวถ้าเกิดมาที่ลูกทุ่งเน็ตเวิร์กเราก็จะเห็นหุ่นปูนปั้น
ฮะ
อันนี้ถือว่าปานีนะเนี่ยนะปานีนะ
คือตอนเรียนอยู่ที่หน้าแต่เย็นไปถึงห้ำเลยกับพี่น้องก็
ปานี วันนี้ครับห้องเชือดของเราครับก็แหมก็ทราบแล้วว่าใครเป็นผู้แพ้ผู้ชนะนะฮะครั้งต่อไปก็อย่าลืมติดตามแล้วกันแต่ว่าก็ต้องฝากไว้ด้วยนะครับดีเจแบงค์ลูกทุ่งเน็ตเวิร์กวันจันทร์ถึงวันศุกร์บ่าย3 โมงถึง6 โมงเย็นติดตามฟังกันทุกวันรับประกันสนุกสนานกันเองกันเองนะติดตามได้นะจ๊ะที่ลูกทุ่งเน็ตเวิร์กกับดีเจแบงค์ส่วนดีเจเบียร์อ้าวเชิญ
ฝากผลงานด้วย ฝากผลงานด้วยชื่อ
พูดดังๆหน่อยพูดดังๆไม่ค่อยได้ยินเลย
ผม ดีเจเบียร์คิมหัน
พูดเอาภาคกลางเอาภาคกลางภาคกลาง
ผมชื่อว่าดีเจเบียร์คิมหัน
เอาเสียงปกติอะ
ผม ดีเจบ่าวเบียร์คิมหันหนุ่มใต้อารมณ์ดีครับจัดรายการที่ลูกทุ่งเน็ตเวิร์กอยู่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ตั้งแต่เวลา 3 ทุ่มไปจนถึงเที่ยงคืนนะครับและวันนี้ผมก็อยากจะฝากผลงานอีกหนึ่งอย่างนั่นก็คือ
นะ
นักร้องนะครับ
โอ้โห
นักร้องหน้าใหม่หน้าใหม่ทุกวันเลยครับ
ใหม่จริงๆใหม่จริงๆ
วันนี้ก็หน้าใหม่เหมือนกันซึ่งแฟนๆก็สามารถติดตามกันได้นะครับเพราะว่าผมมีเพลงซิงเกิลจาก X5 Entertainment ครับชื่อเพลงว่าหล่อกว่าพี่ไม่มีแล้วน้องหล่อกว่าพี่
ได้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 
ไม่มีแล้วน้องหล่อกว่าพี่ไม่มีแล้วน้องน้องอย่าไปมอ
ได้ได้ได้ พอแล้วพอแล้วพอแล้วโปรโมทเราโปรโมทเยอะไป
ง
เดี๋ยวเอางี้คุณผู้ชมครับ ครั้งหน้าความสนุกสนาน เรามาลุ้นกันกับของปริศนาต่างๆ ที่แบบว่าเอ้ยเราจะได้ทั้งจับสัมผัส ทั้งดูด ทั้งดมโอ้หลากหลายเลยอะมันคืออะไรอะช่วยเชียร์พวกเราหน่อยว่าใครจะแพ้ใครจะชนะในครั้งต่อไป แต่ครั้งนี้ดีเจแบงค์อนาวินชนะ เย้ ดีใจเว้ยวันนี้ขอบคุณทุกคนทุกท่านเลย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วเดี๋ยวเจอกันในครั้งต่อไปนะครับ วันนี้ลาไปแล้วเนาะ
ไปแล้วเหรอ
มีความสุขจังเลย สวัสดีครับผม บ๊ายบายมีความสุข
ตื่นมาทำผมตั้งแต่ตี 5ดูดิผมไปหมดแล้ว
โอ้ยน่าสงสารนะนี่เบียร์พี่สงสารเรามากเลยนะ เราตอบผิด
ไม่ต้องแลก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 อะไรจากนั้นเลยพ่อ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 
คือดูอยู่แหละ พี่ก็พยายามจะตอบให้ผิดแต่มันตอบถูกอ่ะ
สิ้นสุดกันท
เซ็งีเลยอ่ะ
ไม่ว่าชาตินี้ชาติไหน